กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่องัวครับท่านผู้ชมพ่องัวนี่เพิ่นก็ ฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะผีแม่หม้ายมาหาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ผีแม่หม้ายมาบอกเลข3ตัว2ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมานี่ก็70เข้าจังๆเนาะพ่องัวเนาะ
แม่น
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับท่านผู้ชมงวดนี้มาบอก3ตัวบน2ตัวล่างว่าซั่นครับท่านผู้ชม ฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับ มาเคาะสังกะสีใส่ที่บ่พ่องัว
แม่น เคาะป๊อกป๊อกสามเทื่อ
โอ้ยผีแม่หม้ายมาเคาะสังกะสีใส่อยู่ทงไห้ทงหน้าเสด็จขึ้นมาในบ้านเลยย่านแห้งว่าซั่น <laughs> นอนอยู่ดีๆที่ว่าพ่องัว
แม่นอยู่ดอก
อ๋อครับมาเคาะสามเทื่อเนาะ
ต้นก็ จนตกใจแล้วฮ้วย
โอ้
จนถาม อันนี้หมู่ว่า ฮ้วย โตบ่มาเคาะสังกะสีวะ
อืม นึกแต่
บัดลุกขึ้นมาบัดบ่เห็นคน
โอ้บ่เห็นไผเลย
เออ
ครับครับครับเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่ สิไปสอบถามพ่องัวว่าผีแม่หม้ายมาเคาะแบบใดเป็นแบบใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ก็มี FC ใจดีเนาะครับเนาะมอบเงินให้พ่องัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะครับเนาะซื้อของเซ่นไหว้ นะครับซื้อของเซ่นไหว้บ่าวแอมเราทงนี่ก็มีผลไม้รากไม้ติดไม้ติดมือมาฝากพ่องัวคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมตัวเลขกันครับว่าสิอยู่3ตัวตัวเก่าหรือตัวใหม่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมกับพ่องัวกันครับครับสวัสดีครับคุณพ่องัวสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่าสวัสดี
คักคักคักผีแม่ใหม่ ผีแม่ใหม่ครับ กับลูกบ่พ่องัวโอ
กับลูก พี่แม่ห้มายกับลูก
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับพ่องัวก็มี FC ใจดีใจบุญสุนทานครับนำเงินมามอบให้พ่องัว ไปซื้อหัวหมูซื้อของเส้นของไหว้บ่าวแอมเราทงนี่ก็ได้ไก่น้อยมาให้พ่องัวตัวหนึง ได้ไก่น้อยมาให้ตัวหนึงสิเอาไปเซ็น
แม่น
น้ำกันเนาะมื้อแรกเนาะพ่องัวเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมสาธุสาธุนี่เด้อ
ไปเลี้ยงเพิ่น
FC นำเงินมาซื้อผลไม้รากไม้ครับบ่าวแอมเราทงก็สิพาพ่องัวไปซื้อ ของ แล้วนี่ครับผมอวยพรให้เพิ่นแหน่พ่องัว
อ้าวอวยพรให้เด้อให้มีโชคมีลาภให้ถูกร่ำรวยรวยให้ถูกซุงวดซุงวดน่ะ
สาธุสาธุครับ
ให้โชคให้ลาภงวดนี้ล่ะซื้อหนักๆโลด
ครับผม ฝันอยู่บ่ล่ะพ่องัว
ฝันสัก3883นี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝันว่าจังไดครับบอกสู่เดี๋ยวเดี๋ยววางลงก่อนครับเดี๋ยวขอโทษขออภัย FC เด้อ ครับเนาะครับเนาะสาธุให้รุ่งเรื่องเด้องวดนี้เอาวางไว้ทางข้างเพิ่นนี่ล่ะครับเอาวางไว้พอ อันผีแม่หม้ายกับผีแม่ลูกมาเข้าฝันอีกบ่
เขาฝันอยู่
ฝันว่าจังไดครับเว้าสู่อัน FC เพิ่นฟังหนะครับ
ฝันว่าย่างมา
ย่างมาแต่ไสอีกบัดนี้
ย่างมาทางเก่าพุ่นล่ะ ทางหนองคูพุ่น
ทางบ้านหนองคู
เออทั้งหนองทั้งหนอง
เป็นหนองน้ำบ่พ่อ
หนองน้ำหนองใหญ่พุ่นล่ะ
โอ
หนองคูเอิ้นหนองคู
้ เอิ้นหนองคู
ก็พาจูงลูกมาก็มาบอกตัวเก่าล่ะเพิ่นมาดีดสังกะสีป๊อกป๊อกสามเทื่อ
หึ
เพิ่นก็ว่า38เพิ่นว่า
ดีดสังกะสีเถียงนาบ่
เถียงนาอยู่นอนอยู่นามื้อคืนฝันนั่นมื้อนั้น
ครับ
มื้อคืนวานนี่
ครับ มาดีดสังกะสีสามเทื่อ
สามเทื่อเพิ่นว่า38เพิ่นว่า
38
เออเพิ่นดีดสามเทื่อ
โอ้แล้วก็เว้าออกมาเลยบ่38นี่
เว้าเลยจริงจริงๆเลยได้ยินฮอดเสียง
อืมครับครับครับ โอ้ยสาธุสาธุเนาะ บัดนี้เลขสามตัวเป็นตัวไหนพ่องัว
597
597ตัวเก่า
ตัวเก่า
โอ้สาธุสาธุให้ FC มีโชคใหญ่เด้องวดนี้เนาะครับเนาะงวดหันกับ70เต็มๆเนาะพ่องัวเนาะ
แม่น
อืมครับครับ
งวดนี้เพิ่นให้อีก งวดที่สาม
งวดที่สามเนาะ
งวดที่สามแล้วนี่
ครับครับครับอันนี้เป็นงวดที่สามเด้อครับ FC เนาะโอ้ยขอให้ FC เจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภเด้องวดนี้เห็นว่าบนเก้าหัวติบ่หัวหมู
แม่นบนเพิ่นไว้แล้วเก้าหัว
อืม ครับครับโอ้สาธุสาธุเนาะ
กับไก่ตัวหนึ่ง
หัวหมูเก้าหัวไก่ตัวหนึ่ง
แม่น
ครับผมครับผมมื้อแลงพ่องัวเพิ่นจะ นำเครื่องเซ่นไปเซ่นไหว้เหล้าไหไก่โตแล้วก็ อาหารหวานข้าวเนาะ
แม่น
ครับผมครับผมบ่าวแอมนี่ได้ไก่น้อยมาให้ตัวหนึ่งครับก็บ่น้อยหรอกครับก็พอ ต้มเส้นนั่นล่ะพ่องัวเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมให้พ่องัวนำไปเลี้ยงครับท่านผู้ชมเนาะให้ผีแม่หม้าย ได้อยู่ได้กินเนาะได้รับเครื่องเซ่นเนาะ
แม่น
อันนี้เงินตัวนี้พ่อยังงัวเราก็สิเอาไปซื้อผลไม้รากไม้หรือเก็บไว้ใช้ส่วนตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคใหญ่ต่อเนื่องครับพ่องัวอีกครับ โอ้ยกราบขอบพระคุณคุณพ่องัวหลายๆเนาะครับเนาะเป็นจังไดอีกเว้าสู่ฟังอีกแหน่เพิ่นมาว่าจังไดผีแม่หม้ายนี่
ก็ มาหาก็จูงลูกมา
อืมเลขสามตัวนี่อันเป็นตัวเก่านี่เพิ่นได้เน้นให้บ่
ให้เน้นอยู่597
597หรือ579กันแน่
597
597เนาะ
แม่น
อ่ะก็สลับหน้าสลับหลังกันเล่นอัน ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากหลงๆลืมๆแหน่คือว่าล่ะก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะที่แรกกันพ่องัวเพิ่นว่า579 579บาดนี้มา597เนาะเอาก็กันไว้ทั้งสองแผลเนาะพ่องัวเนาะ
แม่นแม่น
อืมครับผม อืม บาดที่นี่ลูกเพิ่นมาบ่มาอยากขอกินขนมอีกบ่ล่ะ
ขออยู่คือเก่าล่ะ
อืมเอามื้อแลงก็สิได้กินมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เด้อครับ FC วันเสาร์ครับเสียงอาจสิแทรกซ้อนเข้ามาเล็กน้อย ก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าทางข้างบ้านเพิ่นก็เปิดทีวีเสียงดังญาติพี่น้องมาเล่นเนาะครับเนาะมาเล่นวันหยุดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมอาจสิแทรกซ้อนเข้ามาแน่เนาะครับ เลข3ตัวนี้83เลข3ตัวนี้579ครับ มาขอกินขนมกับน้ำแดงเนาะ
แม่น
ครับผมโอ้คัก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  จังไดอีกบาดนี่
นี่ก็ อะไรมาบอกแล้วบอกเลขแล้วก็ พาลูกย่างกลับ
ย่างกลับทันที
ย่างกลับ
อืมครับครับ
เขาก็สิมารอสักกิน อันนี้ของอันนี้ล่ะของบนของหยังนั่นล่ะคือ
โอ้มารอกินของเส้นเนาะ
ของเส้น
ครับครับ
เขาก็บนเพิ่นไว้แล้ว
อืมครับครับอ่ะ
ก็สิไปเลี้ยงตัวเลี้ยง ไก่เลี้ยงหยัง
ครับ
เลี้ยงหัวหมูมื้อนั้นติคันถูกงวดนี้หนักๆ
แม่น แม่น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 ครับโอ้สาธุสาธุ ให้มีโชคใหญ่กับพ่องัวเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ก็บ่มีหยังมีซ้ำนี่เนาะพ่องัวเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมครับผมโอ้ยกราบขอบพระคุณคุณพ่องัวหลายๆครับ ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ FC ไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2565เนาะครับเนาะ เก้าหัวครับงวดนี้เก้าหัวเด้อวันที่16นี่ จัดให้แบบยิ่งใหญ่เลยว่าซั่นพ่องัวแล้วว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งตัวเลขของพ่องัวกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะก็ กราบขอบพระคุณคุณพ่องัวหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆดีๆครับกราบขอบพระคุณครับนะครับท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งตัวเลขกันครับผมครับผมจะให้เบิ่งตัวเลขด้วยครับ FC เนาะครับเนาะเพิ่นก็ยังนั่งอยู่บ้านพ่อหญิงคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็แนวเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกัน ก็มาเล่นนำกันตลอดประจำคู่มือเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวเลขครับท่านผู้ชม ตัวเลขนี่83ครับ83 83ครับเลข3ตัวนี่579 579หรือว่า597ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16ครับงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2565นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้เบาแอมระทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวเบาแอมระทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC เนาะครับเนาะไปเบิ่งกันครับอ้อเสียงเพิ่นเชียร์มวยครับท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งมวยครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ